จะคิดไม่ดีกับเจ้าพี่หม่อมฉันอยากให้เจ้าพี่น่ะระวังเนื้อระวังตัวไว้ร่างก็ดีนะเบคะ
สิงหานุวัฒน์นะเขายังเป็นเด็กอยู่ค่อยๆสอนเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องดีขึ้นว่าแต่ตอนนี้พี่จะซ้อมฝีมือเพลงดาบแล้วเจ้าน่ะกลับตำหนักของเจ้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ซ้อมเสร็จแล้วพี่จะไปหาเจ้า ไป
ให้หนูเหรอ
ฝาก
อ๋อ
รถทะเบียนบอยไม้นอนหนูนะครับ4527ปทุมธานีขยับรถท่านด้วยนะครับ
ไปแล้ว นี่
พบกับดาวตลกน้องเต๋าครับพี่น้อง
แม้กำลังจะบ่นถึงพอดีเลย
บ่นไม่ต้องบ่นแล้วพระเจ้าค่ะของฉันรู้
เจ้านี่เป็นคนตรงต่อเวลามากรู้การรู้งานดีนี่จะว่าก็ว่าไปแล้วนะ เราสองคนเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่เล็กจนตอนนี้เราก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นมาพูดง่ายๆเลยเนี่ยนะ เหมือนพี่น้องที่คลานตามกันมา
จ้ะ
รู้ใจทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้ใจหมดว่าแต่เจ้าอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
เพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ตั้งแต่น้อย
โอ้ยันโต
ยันโตเลย
ชื่ออะไร
ไม่น่าคบหา อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กไม่รู้จักชื่อกันได้ไง
ก็ให้แนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมเขารู้จักเองไง
ณ ปทุม
ชื่ออะไรนะ
ณ ปทุม
อ๋อณปทุม
สามโคกวัดกลาง
ฉันต้องเรียกว่าอะไรเนี่ยณปทุมสามโคกอะไรนะ
ณ วัดกลางสามโคกปทุมธานี
พอแล้วฉันจำไม่ได้แล้ว
เอา อะไร
ซ้อมดาบดีกว่าจำเพลงดาบได้ไหมเพลงดาบเนี่ยเขามีเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสาม
นี่จะหักแล้ว
ก็เปลี่ยนดาบดิ
เอาฟันให้มันหักไปเลย
งานเขามีทุกคืนมันก็ต้องสั่นคลอนกันบ้าง
เดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาลกับพี่เอสเขาหน้าเนี่ย
ไม่นอนแล้ว
ฮะ
ไม่นอนแล้ว
ไม่นอนแน่นะ
ใช่ไม่นอนแล้ว
ท่าทางมันจะไม่สบายเนี่ย
โอ้ยตอนนี้แข็งแรงมากเลยเนี่ย
เอามันไปเจาะน้ำเกลือด้วยพวกท่าน
ไม่เอา
มา
เพลงที่หนึ่งจำได้ไหม
เพลงที่หนึ่งหัวหัวขาขา
อ่ะลองดูนะ หัวหัวขาขา นั่นแหละใช่
เพลงที่สองขาขาหัวหัว
มา ขาขาหัวหัว
หนึ่งสองรวมกัน
ฮะ
หัวหัวขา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 หัวหัว
หัวหัวขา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 หัวหัว
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง หัวหัวขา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 หัวหัว
โอ้ถ้าเก่งขนาดนี้ไม่เป็นอาจารย์เนอะ
เอา
มันเยอะไป
มันก็ต้องซ้อมกันไปเรื่อยๆยากกว่านี้มันก็ต้อง
เพลงที่สามนะที่ซ้อมประจำอ่ะ
ขาขาหัวหัวขาหัว
ไอ้ขาขาขาอะไรอ่ะใช่ไหม
ขาขาขา วันนี้ป้ามากี่คน ขา ขาขา คอยป้าจะจนนั่งงัว
โอ้ย คนละเพลงอันนั้นมันยุ้ยญาติเยอะ
อ๋อเพลงเนี้ย
เขามีแต่ป๋าป๋าขาไม่เหรอ
นะ อะไร
เขามีแต่ป๋าป๋าขาไม่เหรอ
รางวัลอะไร
ใช่
แล้วขาขามาไง
ไม่ตลกเล่นถ้าร้องถูกก็ไม่ตลกดิ ต้องร้องให้ผิด
เออมึงทำอะไรเนี่ย
นะ
มึงทำอะไร
เล่นลิเกหากิน
ไม่ใช่กูรู้แต่เนี่ยมึงถือดาบแล้วมึงทำอะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
ผัดหอยทอดมั้ง กูเห็นกูฟันกันอยู่เนี่ยกูซ้อมดาบ
ซ้อมไหม
อ้าว ซ้อมดิว่ามันจะได้มีฝีไม้ฝีมือ
น นเดี๋ยวเขาให้ใครเนี่ย
เอา
โอ้โห
ครับ
ดาว
เนี่ยแหละขาขาขาแน่เขาชอบเพลงเมื่อกี้แน่
ปาก
มึงทิ้งมีดเลยเหรอเนี่ย
ว่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจ
เราเตรียมรับพรโยม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ถวายสังฆทาน
แล้วเขาให้ไปกินนะไม่เอาไปขายไม่เอานะ
ไม่ขายไม่ขาย
เออเยอะขนาดนี้เนี่ย
มา
แข็งแกร่งเหลือเกินยกมือเดียวเดี๋ยวหล่นใส่หลังเท้าหรอกนะ
เอา
ไหมมึงเนี่ยโอ้โหมึงก็วางก่อนก็ได้
เออ เอ็งก็วางอะไรสักมือหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งไปพูดสิ เลือกเอาจะเอาอะไรพูดเออวางไป
เฮ้ย เขาให้เอาไม้พูดมึงก็ซื่อเกิน
เอ้าสื่อจริง
ไปจ้ะ ไปไหนก็ไป
ไม่ใช่ก็คือ
พาราชบุตรไปด้วยเดี๋ยวซ้อมฝีมือเพลงดาบเดี๋ยวไปโดนหน้าโดนตามึงโอ้
มึงก็ซ้อมมันจะ ก็กูจะดูเฉยๆกู
มันมาหาเรื่องเราอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ไม่ได้มาหาเรื่องกูดูมึงซ้อม
ไม่ต้องมาดูกูคนดูกูเยอะๆแล้ว
กูก็แค่อยากรู้มึงจะซ้อมไปทำไมนักหนาวะมึงซ้อมไปมึงก็อยู่เท่านี้ไม่เห็นพัฒนาขึ้นเลย
พัฒนาเนี่ยไม่ใช่กูถ้าเกิดเวทีพังมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องมาพัฒนาแก้ไข กูว่ากูเป็นแค่ลูกน้องมึงจะให้กูมาพัฒนาอะไรอ่ะ มึงนึกว่ากูเป็นผู้ใหญ่บ้านไงเนี่ย
เออ
กูพูดถึงว่ามึงซ้อมดาบฝีมือมึงอ่ะ
เขาเป็นแค่ลิเก เขาพัฒนาไม่ได้หรอกเขาไม่ใช่นายก
พัฒนาไม่ได้ ไม่ใช่นายกมึงบ้าไงที่หมายจะให้ไปพัฒนาอะไรไม่รู้
มึงอย่ามาตามกูทำไมเรา
อ้าว
มึงก็แยกกันไปสิ
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กๆ
ไม่ใช่คือมึงจะซ้อมมึงก็ไม่ได้เก่งขึ้นไงมึงก็อยู่ของมึงเท่านี้มึงจะซ้อมในนักหนา อันนี้ทำไมอีกอะ
ซ้อม
มึงซัดอีก
อะ
กูก็อยากจะรู้ไง เฮ้ย
เอาไหมเดี๋ยวกูจองห้องให้ไหม กูโทรแป๊บเดียวเลยพยาบาลรอเลย
รุนแรงวะ ไม่อยากอยู่ใกล้แล้วมึงอะ
ไปไหนก็ไปซะไป
กูไปอยู่แล้วแต่กูแค่อยากรู้เฉยมึงเอ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
กำหมัด
กำทำไมอ่ะ
ต่อยมึงไง
เฮ้ย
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 คนของเจ้า มารังแกคนของพี่ก่อนเจ้าทำแบบนี้ไม่มีความเคารพพี่เลยหรือไง
เฮ้ยไอ้นักรังสรรค์
ที่ต่อยข้างไหนวะ
ฟังไว้ด้วยนะเว้ยว่ากูสิงห์ธนุวัฒน์ไม่เคยนับถือว่ามึงเป็นพี่ของกู
นี่เจ้าพูดแบบนี้พี่จะสั่งสอนให้เจ้ารู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นเช่นไร
ออกมา ชาพัน ข้ากูดิวะ แม้สิงหนุวัฒน์เป็นผู้แพ้ ก็ตามแต่จางทำจะเข็นฆ่า
สิงหานุวัฒน์
ถ้าย้ำก็เชิญทำเดี๋ยวนี้
นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอ
ให้ เขารู้กันทุกคน ว่าน้องมันโดน รังแก หรือจะฟัน มันซักแผล ก็แล้วแต่ หม่อมพี่วันนี้เราแพ้ แพ้ไป แต่ วันใหม่ ยังมี รังสรรค์ ก็ฆ่ากูดิวะ สู้มันไม่ได้
ไม่คิดว่าเป็น สายเลือดพี่จะเชื่อดน้องชั่ว
ไม่ใช่น้องมึง
ใหญ่ไม่ สงเงียบเทียมตัวทำไมไม่กลัวเกรงพี่ เสียดายที่เกิด เป็นทายาทเกิดในราชนิกูล มีรสนิยม ไม่สมบูรณ์จึงเสื่อมสูญ ศักดิ์ศรี ไอ้น้องบัดซบ จะตบหน้าใช้
รังสรรค์
ด้วยฝ่ามือซ้ายจะใช้มือขวาก็ได้ แต่ว่าเสียดายมือนี้เก็บความสะอาด มือขวา เอาไว้ตบหน้า คนด
นายรังสรรค์
ี
จะตบหน้ากูอย่างนั้นเหรอ
เก่งมากใช่ไหมสิงหานุวัฒน์ไอ้บัดซบ
ฝ่าบาท เป็นไงบ้างพระองค์ท่าน
เราเสด็จไปก่อน เฮ้ย เห็นไหมพี่เขาสั่งสอนน้องเขามึงไม่มีคนสั่งสอนกูจะเป็นคนสอนมึงให้ คุยกับกูทำไมไม่มองหน้าวะ
โอ้โห
ทำไมมึงไม่มองหน้ากู
เฮ้ย
ลิเกเก่งอะกูไม่กลัวหรอก
ทำไม
กูกลัวลิเกน่ารำคาญอย่างมึงอะ
ไม่ว่าใครจะพูดอะไรอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายประเดี๋ยวจะโดนหลอกเอาเข้าใจไหม
สวัสดีพี่น้องมาจากชลบุรีรักตลกนะครับอยากให้รางวัลตลกน้องเต๋าครับ
เต๋า
เดินไปงดก่อนเดี๋ยวเอารางวัลก่อนค่อยเข้า ขอบคุณครับฮะอะไรนะอ๋อยังมาไม่ถึงขอบคุณครับ
เดี๋ยวตะปอกหลอกไอ้ควาย
เฮ้ยตามพี่คนเมื่อกี้หน่อย
ทำไมอ่ะ
ให้ของไม่ครบ
ขาดอะไร
ก็ มีโคกแล้วแต่ว่าขาดสากครับพี่
มันคนละอย่างกันนั่นมันโคก
เฮ้ย เดี๋ยวฟัน
ไม่ใช่ค่ะ
วันนี้ไปกับกู จะไปทวงความแค้นของกูคืนมา
จะไปเหรอไปก็สู้ไม่ได้ฟาบาทกราบเถอะ
ไป กูจะไปสู้กับมัน
กราบเถอะไม่ใช่ค่ะ
ไป
โอ้ตามไปจะมา
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง